ข่าวก็เลยไปถามนายก อนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หลังเลือกตั้งอยากจับมือกับเพื่อไทยหรือพรรคประชาชน คุณอนุทินตอบว่าทำไมต้องใช้คำว่าจับมือ นะเรื่องของการทำประโยชน์ให้บ้านเมืองตอนนี้เราต้องสามัคคีกันส่วนเรื่องหลังเลือกตั้งมันก็ต้องรอหลังเลือกตั้ง
ค่ะ
จะไปพูดไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวเจอสถานการณ์แล้วมันทำไม่ได้ มันจะกลายเป็นว่าต้องไปกลืนน้ำลายวุ่นวายไปหมด ไม่ขอให้ความเห็นดีกว่า
อืม
เนี่ย นักข่าวถามว่ากรณีณัฐพงศ์ บอกว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลพรรคประชาชนพร้อมเป็นฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไง
ก็ผมก็ ผมก็เป็นนายกได้ก็เพราะเสียงของท่านเสียงหนึ่งนะ ก็เอาไว้ สำหรับภูมิใจไทยเราวันนี้ เรา พยายามทำให้ พี่น้องประชาชนได้ ให้ความเชื่อใจความมั่นใจ แล้วก็เดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยความพร้อม ด้วยนโยบายที่เป็นประโยชน์ ต่อประเทศต่อประชาชน
เนี่ยฮะอันนี้คือตอบในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะรอหลังเลือกตั้งมันต้องดูผลการเลือกตั้งก่อน
ค่ะ
พูดไปเดี๋ยวทำไม่ได้